สวัสดีนะคะ มาพบกับนาคนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาหวย ฮานอยนะคะ ก็คือมาลงให้ได้ชมนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ เวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ ฮานอยหน้าคำลงทุกวันนะคะ เพื่อนพี่ฮานอยหน้าคำลงทุกวันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานฮานอยปกตินะคะ ออก903เลขล่าง61นะคะศูนย์ไหลนะคะ เพื่อนพี่ศูนย์ไหลนะ เมื่อวาน7สูตรหลุดแค่สูตรเดียวนะคะ7สูตรหลุดแค่1สูตรนะคะ7สูตรหลุดแค่1สูตรเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็พิเศษนะคะ พิเศษเมื่อวานนี้ไม่มีหลุดนะคะ สูตรเดินดีนะคะ เพื่อนพี่สูตรเดินดีนะ สูตรเดินดีนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอา เดี๋ยวนะคะ อันนี้นาคลืมคิดหรือเปล่า <laughs> อ๋ออันนี้ต่อหน้าใหม่นะคะ อ่ะ อ้าว เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง903เลขล่าง61อ่ะ เดี๋ยวคิดไปเลย อันนี้นาคลืมคิดนะคะ ไม่เป็นไรแป๊บเดียว อันนี้สูตรหนึ่งได้8กับ3นะคะ สูตร2ก็ได้ไอ้สูตร3นะคะ ได้8กับ3เหมือนกัน อันนี้ได้4กับได้7นะคะ สูตร4นะคะ อันนี้ได้0กับได้9 9กับ6ตัวเดียวกันนะคะ อันนี้0กับ7 คู่8ก็ได้2อันนี้0กับ3เดี๋ยวนะคะอันนี้0กับ3 914อันนี้ได้914นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันค่ะ แล้วก็อันนี้พิเศษนะคะออก299นะคะ อันนี้สูตรนี้ได้5กับ8นะคะ อันนี้ได้9ตัวเดียวนะคะหน้ากัน2นะคะ6กับ9ตัวเดียวกัน อันนี้ได้7ตัวเดียวนะคะหน้ากัน4นะคะ อันนี้ได้9ก็ได้7นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ อันนี้ได้0ก็ได้1นะคะ อันนี้ได้8ตัวเดียวนะคะ แต่หน้ากัน1ให้นะ นี่ค่ะอันนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวของ VP ของ VP เมื่อวานดอก443เลขล่าง63นะคะ443เลขล่าง63เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวาน ใครที่กดติดตามหวยฮานอยของนาคนะคะที่นาค พูดนะคะแล้วนาคพูดผิดนะคะแล้วนาคบอกว่า มีลุ้นนะคะมีลุ้น4มาตามความคาดหมายนะคะเพื่อนพี่รวยๆนะคะ ถ้าเป็นส่วนตัวนาคก็ เต็มสุดเลยค่ะ <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ นาคไม่รู้นะคะว่าของเขาอ่ะคือมันจะมานอยไหนนะคะแต่ถ้าเป็นปกติส่วนตัวแล้วนะคะที่ นาคเคยได้อยู่ประจำนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ วันก่อนนี้ นาคก็พูดผิดไปที่4นะคะ แล้วก็ เมื่อวานนี้ก็4เหมือนกันนะคะ4กับ3มันก็ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนพี่เนาะแต่ถ้าเรารู้จักเอาแต่ปกติส่วนตัวหน้านะคะเวลาเขาจะให้ก็ประมาณนี้ค่ะ4กับ3เนี่ยนะ4 3อันนี้3 5 4 3 5 4อันนี้เดี๋ยวนะคะอันนี้99เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง อันนี้คิดคำนวณออกมาแล้วคือมันได้2มันได้หลักแค่2หลักแค่นั้นนะคะได้8ก็ได้0นะแต่หน้ากัน9ให้นะคะ อันนี้คิดคำนวณออกมาแล้วนะคะคือมันได้8กับได้0นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะที่หน้าขีด ด้านล่างเนี่ยคือมันคิดคำนวณออกมาแล้วคือมันได้หลักเดียวนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเดี๋ยวนะ เมื่อวานนี้นะคะออก443เลขล่าง63นะคะหลุด2สูตรนะคะที่เหลือเข้านะคะอันนี้ของ VP นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะไม่เป็นไรซ้อนกันได้ นี่ค่ะเพื่อนๆพี่แคปได้เลย ของ VP นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นนอยพิเศษนะคะ VP ปกตินะคะ เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ สูตรที่เดินดีนะคะดูจากหลักเลขที่เดินดีนะคะแล้วก็ตัวเลขที่ชนเมื่อวานนี้ อันไหนอะ6กับ9ชน กี่สูตรอะ1 2 3 4น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าพิเศษหรือเปล่านะคะ เมื่อวาน6กับ9ชน4สูตรมานะคะก็คือมาที่หลัก9นะคะเพื่อนพี่ก็ประมาณนี้เมื่อวานไม่มีหลุดนะเนี่ยกำลังเดินดีนะคะ แล้วก็ของ VP ประมาณนี้ปกติประมาณนี้นะคะเนาะนี่ค่ะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะน่าก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะก็คือกดติดตามนะคะแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะช่อง YouTube ของหน้าก็คลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนพี่ก็เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะรวยๆนะคะเพื่อนพี่